เชอรี่จัง
สวัสดีนะครับผมสวัสดีเช้านี้ครับผม เตรียมอาหารเช้าไว้ให้นะครับผม จะไป แปลงหญ้านะครับผม ไปเปิดน้ำใส่หญ้า มันฝนจะทิ้งช่วงนะครับผมแดด มากเลยแดดร้อนอุเลย มันฝนจะทิ้งช่วงนะครับผม เปิดน้ำใส่หญ้าก่อนนะครับผม จะรีบเฝ้าบ้านนะครับ เที่ยงจะกลับมาอีกครั้ง โอเคครับผมแล้วก็จะไปทำรั้วให้เสร็จเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเราไปกันนะครับ เชอรี่อยู่ อย่าดื้อเด้อ ขับถ่ายเป็นที่เป็นทางเลยเด้อ ขับถ่ายนะไหม ออกซ้ายออกขวาจะออกกลางๆหลายเด้อโอ้ชื่นแฉะหมดแล้ว เตรียมหญ้าไว้ให้นะครับผม เอาหญ้าที่เราซื้อมาไปเอา หญ้าจะแก่ อืมอยากจะมีอายุหน่อยนะครับคือมันแข็งต้นแข็งนะ ถ้าต้นอ่อนก็กำลังดีเลย กินได้หมดเลยนี่ต้นแข็งนะ ปล่อยให้หญ้ามีอายุเกินโอเคครับผม เดี๋ยวออกไปแปลงหญ้ากันครับ ครับมาถึงแล้วครับผม เปิดน้ำใส่แปลงหญ้านะครับ ฝนทิ้งช่วงแล้วนี่ ร้อนมากๆเลยวันนี้ เอาเอา รั่วแล้วรั่วแล้ว รั่วแล้วรั่วแล้ว ร้อนมากๆยิ่งร้อนยิ่ง ดี ไอ ได้น้ำดี นะฮะ แผงโซลาร์เซลล์ ยิ่งร้อนยิ่งชอบเลย ได้อาหาร รั่วตุน ทุกจะดันไปทางนู้น ดันออกทางนี้ก่อน ค่อยลงมานี่ ไหนไปถึงไหนแล้ว โอ้ยลมมา ไปเฉพาะลง ไปแล้วไปแล้วนู่น ถึงนี่แล้ว โอ้ ตรงนี้มาก่อนเลย โอ้ตรงนี้ขังก่อนเพื่อน มันมาทางนี้นี่นะ เราจะลงเกี่ยวหญ้า ทำไมร้อนเนี่ยเกี่ยวได้ไหมนี่ สามมัดอีก นู่นอีกคน เรื่อยเลย แดดร้อน <laughs> พักร้อนพักร้อน กินแตงโมแม่พระพายก่อน เกี่ยวหญ้าสามหอบสี่หอบ ปล่อยน้ำทิ้งไว้เลยแหละ อุ้ยร้อนเนาะ แตงโม แดงจ้าเลย คือกี่หวานเนาะ ทำงานมาเหนื่อยๆก็ กินบึงเถอะหวานๆนั่นเอง แตงโมแตงโม
บ้านมา
อะไรก็หวานไปหมด <laughs> มันเหนื่อย ฝนทิ้งช่วงเด้อบุญ มันจะมาตอนค่ำหนึ่งเปียกร้อน ไปครับผมกลับบ้านแล้ว ปิดน้ำไว้ เรียบร้อย ขนสัมภาระ ยากขึ้นรถไว้แล้ว จอดไว้ในร่ม เดี๋ยวก็เฉาหมด โอ้ยดิน น้ำเสาะ น้ำเสาะพังหมดแล้ว เฮ้ยกล้วยออกเครือ ได้หญ้าไป ฝาก รีพร้อม ยาโปรยาโปร ไป มาแล้วมาแล้ว เติมอาหารเที่ยง มาจาก แปลงหญ้า มันร้อนขนาดนี้ อืม ใจเคีย ฝนมันจะตกหรืออะไรมันร้อนคักร้อนแท้ อาลี กินยาอ่อนไปแพงเถอะกินดีไปแล้วนะ กินตุ๊กแก ไป เดี๋ยวเคลียร์นี่ก่อน เข้าบ้านพักผ่อนก่อน ตอนบ่ายไม่รู้จะไปทางไหนเนี่ย หญ้าเนเปียขาดตอนบ่ายต้องลุยเนเปียอีก เปิดข้าวกัน ลังมุด
ล้างหมดเลย
มุดขั้น ห้ามเหยียบด้วย อากาศก็ร้อน
ร้อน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 
แดดร้อนแท้
สามสิบวิแล้ว หนึ่งนาทีพอแล้ว
มาลุยเนเปียนะครับผม เนเปียของเรายังเหลือแปลงนี้ ที่พอนี่ พอได้อยู่ ตรงนี้ งามตลอดนะครับผมตั้งแต่เอา ปุ๋ยเชอรี่มาลงตรงนี้นะ เขียวตลอด สูงกว่าเพื่อนด้วย เขียวยาว ปุ๋ยนี่ ปุ๋ยคอกนี่ยาวแบบ สามสี่ปีแล้วก็ยังเขียวอยู่เลยนะครับ เมื่อก่อนกองบริเวณนี้นะครับกอง ปุ๋ยเชอรี่ ถมๆกันไว้ กลายเป็นดินแล้ว งาม งามเลยครับหญ้า โอ้ยร้อนทำไมร้อนอย่างนี้ บังมาบัง เข้าร่มตรงนี้ ร้อนมาก บ่ายสี่โมง หลังนกอะไรนี่ หลังนก ไปไหนแล้ว เอาถุงมือดิถุงมืออย่าลืม ไปแบกขึ้นรถคนหอบ ครับแล้ว เดี๋ยวไปทางไหนอีก ไอ้ต้นไม้มากินแกล้มมือ เพิ่มเติมกิ่งไทรอีกนะครับผม เปลี่ยนอาหารวันนี้มีกิ่งไทรด้วย กิ่งไทรแกล้ม เนเปีย กินเนลี่ กินลี่ม่วง คือโป่งยอดไปเถอะ ตอนนี้ตัดไปก่อนแล้วลัดแล้ว ปีหน้ามาใช้บริการใหม่
โดน
ต้นมะกอก เปลี่ยนอาหารแล้ววันนี้มีต้นไทรด้วย นี่เปีย นี่ มาจากสวนนู่น เปิดฝาท้ายฮะไอ เอาฝาท้ายลงแล้วก็ดึงดึงแล้วก็เลื่อนรถออกเลย ฟังนี่ดิ อ้อมไปอ้อมมา แดดส่องแรงโอ้สี่โมงห้าโมง ไม่มีเมฆบังเลย อึดอึดอึด โอเคไปไปดึงฟังพุ่นไป ช่วยกันดึง ดึงก่อนครับกินน้ำกินท่าก่อนนะครับอาบน้ำแต่งตัว ด้วย บนถุงอ่ะ สาดน้ำก่อนเร็วบน บนขึ้นหลังก่อนเร็วตัก ตักบนเร็วมาตักบน เฮ้ยตักบน ตัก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 น้ำบนสาดแล้วมันร้อนได้นี่ มันเป็นหนาหนาวเลย เอออีกสาดไปสาดไป สาดไปให้ทั่วให้มันเปียก จะได้ช่ำๆเออ สาดไปสาดไปเออสาดไป ตักไปสาด บน อีก บน ถอยถอย ถอย ถอย ปากอยู่ไหนเนาะ หมุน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  แช่เท้าแช่เท้า ปุ๊กไอ้ปุ๊ก แลบลิ้นแป๊บแป๊บ ปุ๊กรุกอ่ะปุ๊กรุก ไอ้ตาลติดผู้บ่าวเลยตาล ติดหนุ่มๆแล้วไอ้ตาล แช่ไป ตรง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  ดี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  ไม่ใช่เปิดหรือเปล่า ซื้ออะไรเครื่องตัดหญ้ามาให้ตาชัย มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยขึ้นไปขาหลังขึ้น เอ้ย ขึ้นไป นั่นเบ็ดมาหัวไปใส่หัวน่ะ โอ้ยโอ้ยขึ้นอีกยังไงถึงเหยียบเล็บกันยังไง เฮ้อเอา ขึ้นแบบไหนดิ เอา เอา ขึ้นไป แบ่งกันเหยียบไปดิ เอาเอา ดีๆถอยกี่ เฮ้อขยับไป ดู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  ไม่แบ่งกันเหยียบเออเหยียบเล็บกันเน่าเลย เออ โอ้ย สติ๊ปเป็นแบนช่างไฟ ประเทศเลยด้วยครับ เปลี่ยนไฟวันนี้ ไฟขาดไปเมื่อวาน ขีดขีดขีด อย่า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  แหลก แค่นิดนึงด้วยเอาแค่นิดนึง จัด อุ้ยเหงื่อ เหงื่อแตกปักปักปัก อ้าวพัดลมมีก็ไม่เปิดใส่ตัวเองเนาะ ที่ ชิดชิดลองไฟครับลองไฟ ใช้ไรกว่าเดิม โอ้ ลองไฟลองไฟ สาดใส่เชอรี่ ลองไฟ หลอดใหญ่หลอดใหม่ ดีครับ โยกสมัยจี้ โยกอยู่นั่นแหละ ป้า เดี๋ยวมาแต่งตัวนะครับผมหกโมงกว่าแล้ว โอ้ ทำงาน โอเคครับผม
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ